สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับร้าน T-shop Auto Car วันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport โฉมปี 2018 วันนี้เรามาเปลี่ยนวิทยุเดิมให้เป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วตรงรุ่นนะครับ Android Version 11Ram4ROM64 หน้าจอคมชัดสวยงามนะครับ พร้อมกับจอเพดานขนาด 13.3 นิ้วนะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Hotspot Wi-Fi จากมือถือ สามารถใส่ซิมได้ รองรับระบบกล้องรอบคัน ระบบ control พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับ ความบันเทิงครบๆจบในจอเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ทีวีออนไลน์ หนังเพลงสามารถรับชมได้ทุกช่องทางนะครับ สามารถแบ่งดูได้ 2 หน้าจอพร้อมกัน จอหนึ่งเราเล่น YouTube อีกจอหนึ่งก็สามารถดูแผนที่ไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ระบบปฏิบัติการเสถียรมากๆ
นี่นะพี่นะ
การทัชสกรีนไหลลื่นนะครับ เล่นต่อเนื่องไม่มีสะดุดนะครับ
แล้วก็ยอมเสียเวลา
ทีวีสามารถรับชมได้ทุกช่อง
ช้าหน่อยแต่ว่าได้ของดีจริง ๆ อะไรแบบนี้อันนี้มันก็เป็นอุปสรรคของความล่าช้าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
สวยจริงเลยวุ้นเส้นเนี่ย
พอหลังจากนั้นเราก็เริ่มทำแบบเริ่มขาย mass มากขึ้นเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ทำแบบซอง มันก็เลยกลายเป็นกระจายสินค้าได้แบบทั่วประเทศมากขึ้นมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วย
เมื่อก่อน
อันนี้ทีวีลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับ เป็นกล่องทีวีดิจิตอลเราก็ติดตั้งให้ การเดินทางจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจอเพดานขนาด 13.3 นิ้วที่ติดตั้งเข้าไปแทนของเดิมนะครับ ของเดิมจะเล็กนิดเดียวนะครับ ติดตั้งเข้าไปแล้วก็จะจอใหญ่สวยงาม ภาพสวยคมชัดนะครับ จอตัวนี้ลักษณะก็จะบาง ไม่ใหญ่เทอะทะนะครับ สวยงามมากนะครับ ภาพสวยคมชัด ดูได้ทั้งสองหน้าจอหน้าหลังพร้อมกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการติดตั้งนอกสถานที่จากทางร้าน สนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้าทุกชุดรับประกัน 1 ปีเต็ม วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ